สวัสดีค่ะ อ้อมกุลปิยาจากที่ดินออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะอ้อมจะพาไปชมที่ดินนะคะ แปลงสวยๆนะคะ เป็นแปลงเกษตรแบบผสมผสานนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองกวางค่ะ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีขนาดเนื้อที่ แปด ไร่ค่ะ และราคาขายนะคะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนบาทนะคะ ราคาขายนี้นะคะ เหมาแปลงค่ะ พร้อมทั้งฟรีโอนด้วยนะคะ ส่วนด้านในของแปลงที่ดินนะคะ มีพืชไม้ผลค่ะหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย มะม่วง มะพร้าว อินทผลัมค่ะ และด้านข้างของที่ดินนะคะ ยังติดกับลำห้วยค่ะ ยาวไปจนถึงท้ายที่ เหมาะสำหรับทำสวนเกษตรนะคะ เพราะเราค่ะสามารถนำน้ำมาใช้ทำเกษตรได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ และเอกสารสิทธิ์นะคะของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จค่ะ ระบบสาธารณูปโภคนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมนะคะ และภายในแปลงที่ดินนะคะ ได้ทำทางเข้าไว้ภายในแปลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทั้งตั้งเสาไฟฟ้านะคะ ตามแนวทางเข้าไปจนถึงท้ายที่ดินค่ะ เรียกว่าพร้อมอยู่นะคะ สามารถมาปลูกบ้านนะคะ ทำเป็นบ้านสวนนะคะได้เลยค่ะ และด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ ห้าสิบห้า เมตร ส่วนความลึกนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง ห้าสิบ เมตร บรรยากาศโดยรอบนะคะ ปลอดโปร่งค่ะ มองเห็นวิวเขาจากระยะไกลนะคะ อากาศดี มีเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ไม่เปลี่ยวค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าเป็นที่ดินที่น่าสนใจมากๆอีกแปลงหนึ่งเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการที่ดินนะคะ พร้อมสวนผลไม้ และยังมีแหล่งน้ำไว้ใช้นะ เพื่อทำการเกษตร หรือจะทำเป็นบ้านสวนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ขนาดเนื้อที่ แปด ไร่ ราคาขายนะคะ สองล้านเจ็ดแสนบาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เรามาดูเรื่องการเดินทางกันบ้างดีกว่าค่ะ การเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้นะคะ จากถนนทางหลวงหมายเลข สามสามห้าเจ็ด ค่ะ ห่างเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตร จากปั๊มน้ำมันปตท เซเว่น ซีเจ นะคะ สี่จุดแปด กิโลเมตร จากตลาดนัดหนองตากยานะคะ เจ็ดจุดหก กิโลเมตร ห่างจากอำเภอโพธารามนะคะ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครนะคะ เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามค่ะ หรือนัดดูที่ดินเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก เก้า เก้า แปด หนึ่ง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ แอท เอส จี อาร์ สี่ หนึ่ง สอง หก เอ็กซ์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ